ต้นกล้วยใบด่างเนาะพี่น้อง สาวตุ้มอยากได้ไหม เบิ่งแหน่อันนี้มัน ยอดน้อยมันก็ดออยู่นี่พี่น้อง โอ้ยคือเป็นตาฮัก นี่ไหม โอ้ยอยากได้เด้บาด อยากเลี้ยงกล้วยเด้บาดนี่พี่น้อง สีก็เป็นตาฮัก ต้นก็เป็นตาฮัก เบิ่งแหน่ใบด่าง มาย่างเลาะสวนเนาะ เอ๊ะ น้อยนี่น้อยมันก็ดออยู่นี่ เอ๊ะ <laughs> เบิ่งแหน่ นี่ ยอดมันกำลังสิขึ้นใหม่เนาะ ตาฮัก โอ้ยอยากได้ กกละตั้ง สามพันกว่าบาท มียอดน้อยนะมันบ่นี่ ทั้งลุ่ม งาม ตาฮัก เบิ่งนี่กกน้อยๆนี่ มีแหนงอีกเด้ แหนงหนึ่ง แหนงสอง กกนี่ก็กกใหญ่เติบมันมาพี่น้อง ลำต้นมัน ลำกกลำต้นมันงาม โอ้ นี่ปลายยอดยังมีนะ เอาไปเลี้ยงมันสิงามบ่ซั่นเด้ แต่ว่าสาวตุ้มฮักเธอไหมพี่น้อง กกนี่ใหญ่กว่ากัน เนาะ นี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อืม โอ้ย กล้วยใบด่างพี่น้องเอ้ย กล้วยใบด่าง ใบมันงามงาม โอ้ย สิต้องมาซื้อแล้วล่ะพี่น้อง สาวตุ้มตกหลุมรักกกกล้วย กล้วยแคระกล้วยน้อย กล้วยใบด่าง แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเป็นต้นไม้ปลูกทางนอกเด้พี่น้อง สาวตุ้ม เอาไปปลูกทางนอกยามร้อนบ่ ยามหนาวก็ย่อเข้ามาในเรือนบ่ เบิ่งแหน่ เป็นตาฮักกระเดือกกระดอ เป็นตาฮักกระเดือกกระดอ โอ้ย อยากได้ อันนี้ก็เอาไป ลอกก้านกล้วยออก งาม กกด่าง ใบด่างนะพี่น้อง ใบด่างเห็นบ่ ใบด่างใบด่าง ใบด่างใบด่างเนี่ยต้นน้อยๆ ต้นกล้วย โอ้ยน่าฮักหลาย